สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกูก็อยากจะมาแนะนำนะคะ ห้า สกินแคร์นะคะสำหรับสาววัย สามสิบ up แบบเรานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมนะคะว่าสกินแคร์มีอะไรบ้าง วันนี้นะคะกุ๊กจะมาบอกว่าทาง Sephora นะคะเขาได้จัดเซลล์แห่งปีนะคะ ลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และหมดเขตภายใน สามสิบ มีนาคมนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะรีบไปตามกันนะคะ และอยากรู้ว่าสกินแคร์ที่กุ๊กบอกไปนั้นมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยตัวแรกเลยนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ Rose Deep Hydration Facial Toner นะคะ ตัวนี้เชื่อว่าเป็นโทนเนอร์ลูกรักของใครหลายๆคนนะคะ นอกจากเขานะคะจะช่วยทำความสะอาดบนผิวของเราแล้วนะคะ ที่เราจะต้องไปเจอมลภาวะอะไรต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะเขายังช่วยให้ผิวของเรานะคะ ชุ่มชื้น รูขุมขนกระชับลงนะคะ และที่สำคัญนะคะช่วยผิวของเรากระจ่างใสเปล่งประกาย บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่กุ๊กนะคะ ซื้อซ้ำไม่รู้จะกี่ขวดแล้วนะคะ เพราะบอกว่ามันใช้ดีมากจริงๆนะคะ สาววัย สามสิบ อัพแบบเรา ตัวนี้ก็ the best เลยค่ะ ตัวที่สองนะคะที่จะมาแนะนำเลยก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็น Kombucha Essence นะคะ เมื่อเรานะคะจะต้องไปเจอพวกมลภาวะหรือแสงสีฟ้าเนี่ยมันทำให้ผิวของเรานะคะ มีความหมองคล้ำสีผิวไม่สม่ำเสมอ บางทีก็ริ้วรอยที่ตามมาใช่ไหมคะ ตัวนี้ค่ะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ และมีความจำเป็นมากๆ เพราะว่าคอมบูชาตัวนี้นะคะ เขาจะมีการหมักนะคะถึง สอง ครั้งด้วยกันคอมบูชานะคะ ก็คือชาดำนะคะ ที่เขาเอาไปหมักทำให้ได้โมเลกุลที่เล็กนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆเลยนะคะ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือสูงมากจริงๆนะคะ แล้วตัวนี้ใช้เป็นตัวที่สองนะคะ หลังจากที่เราใช้โทนเนอร์แล้วนะคะ เพราะว่าเขานะคะจะซึมเข้ากับผิวเราได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้เวลาเราไปใช้ตัวสกินแคร์นะคะ ตัวต่อๆไปทำให้สกินแคร์ตัวนั้นนะคะ เขาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ตัวที่สามนะคะ ใครที่มีปัญหาแบบว่าผิวแห้งมากๆนะคะ ผิวแห้งกร้านมากจริงๆนะคะ คือกุ๊กคนนึงนะคะ พอเข้าวัยสามสิบแล้วเนี่ย คือพยายามที่จะหาอะไรที่มาช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ พอผิวเราแห้งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามีอายุมากขึ้น กุ๊กเลยได้มาเจอตัวนี้ค่ะ เป็น Rose Deep Hydration Oil Infused Serum ข้างบนนะคะ มันจะเป็นน้ำมันข้างล่างก็จะเป็นน้ำก่อนใช้นะคะ ให้เขย่านะคะ แล้วเรามาใช้กับหน้าก็คือแบบชุ่มชื้นผิวดูดิวอี้ ไม่มันไม่เหนอะหนะนะ โดยที่เราไม่ต้องไปเข้าคลินิก คือเหมือนแบบผิวฟูทันตาเลยนะคะ ตัวนี้สามารถใช้เป็นตัวที่สามนะคะ หลังจากที่เราใช้โทนเนอร์ไปแล้วตัวที่หนึ่งนะคะ ตามด้วยคอมบูชานะคะ ที่เป็น essence แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่สามนะคะ ไม่วาวจนเกินไปนะคะ ไม่ทำให้เกิดการอุดตัน ตัวที่สี่นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นเซรั่ม ซึ่งบอกว่าเป็นเซรั่มที่กุ๊กอะก็ได้ไปดูรีวิวมาก่อนนะคะ หลายๆคนค่ะก็จะรีวิวไปในทางที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นเซรั่มที่ คือเนื้อเขาเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของพวกริ้วรอย ให้ผิวเรานะคะ มีความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของรูขุมขนนะคะ ดูกระชับขึ้นนะคะ และด้วยทางเทคโนโลยี เอ พี ที เนี่ยแหละค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่เป็นเอกสิทธิ์ของเขาเลย ที่จะช่วยให้ผิวของเรานะคะ แข็งแรงนะความเครียดนะคะ ในประจำวัน ยังมีไนอาซินามายนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของลดขนาดรูขุมขนนะคะ มีกรดไฮยาลูโรนิกนะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยให้พวกร่องลึกต่างๆนะคะ ดูกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็มีไนอาซินามายนะคะ จะเป็นตัวเสริมเกราะป้องกันให้กับผิว ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าเลิศมากๆอีกเช่นกันนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะที่อยากจะมาแนะนำเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Black ที เอส วัน ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่เป็นมอยเจอไรเซอร์นั่นเองนะคะ ที่สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ ยิ่งพอเราอายุมากขึ้นนะคะ คอลลาเจนก็จะลดลงไปตามธรรมชาติ และตัวนี้ล่ะค่ะ มันจะเป็นตัวที่ช่วยให้ผิวของเราดู firm นะคะ ดู firm ขึ้น เป็นตัวที่มีงานวิจัยออกมาว่าตัว บี ที Matrix เนี่ย ตัวนี้ล่ะค่ะ เป็นตัวที่ให้ประสิทธิภาพนะคะ เท่ากับเรตินอล เรตินอลก็คือตัวที่จะช่วยให้ผิวของเรานะคะ เต่งตึงผิวกระชับขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ของเราไม่มีส่วนผสมของเรตินอลนะคะ แต่จะเป็นส่วนผสมมาจากพวกชาดำที่มีการหมักแล้วก็ใบนะคะ จากต้นเงาะนั่นแม้แต่ผิวบอบบางก็สามารถใช้ได้ และช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่กุ๊กได้ลองมา test ก่อน ก่อนการแต่งหน้าก็รู้สึกว่าไม่ทำให้หน้าเรามันหรือเยิ้มนะคะ วันนี้คือกุ๊กก็ใช้ตัวนี้นะคะ ก่อนการแต่งหน้าก็ไม่ทำให้หน้าเรามันเยิ้มนะคะ รู้สึกว่าทาไปแล้วคือเนื้อมันสัมผัสมันนุ่มมากนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่าย และนี่นะคะก็คือ ห้า สกินแคร์นะคะ ที่กุ๊กได้มาแนะนำให้กับเพื่อนๆ หากใครนะคะที่ได้ดูมาถึงคลิปตอนนี้แล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กุ๊กได้มาทำคลิปดีๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย